ครับผมอันนี้กันความ
อย่างอย่าง
คืบหน้า
บางองค์ใหญ่เนี่ย
ครับ
บางส่วนอย่างกระบองเนี่ย
ครับ
อาจารย์สามารถหล่อ หล่อทองเหลืองหล่ออะไรได้เพราะว่ามันมันได้จัดพิธีกระบองเนี่ย
กระบองนะ ครับ
แทนที่จะเป็นปูเราเป็นเป็นสำริดหรือเป็นทองเหลืองเลยเนี่ยเป็น
อ๋อที่ที่ว่าที่ว่า
องค์ใหญ่อะองค์ใหญ่สุด
ที่ว่าองค์ใหญ่นะจะหล่อเป็นทองเหลืองได้เนาะ
ได้ได้ได้
อ๋อองค์ใหญ่
คือมันได้หามันได้ได้หาเรื่อง ทำพิธีไง
ได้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 
นะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาวางแผนกันไงเรา
นั่นนั่นคือคือผมนึกนึกอะไรก็พูดไป
อืมได้ ได้หมดเดี๋ยวลองมันมันมันกว่าจะกว่าจะเรียกว่าจะกว่าจะกลั่นกรองออกมาปั๊บเนี่ยเราจะรู้แล้วเพราะมันมีระยะเวลาในการสร้างอยู่ไงเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไปขอ
ใช่ ใช่
ขอทุกอย่างแล้วนะขอขอทางขอถมที่ แล้วก็เดี๋ยวรอแค่แบบแปลนก่อสร้างอะนะก็สร้างแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นแบบนะครับแบบ กำลังปั้นอันนี้ขึ้นกระบองนะครับผมนะกำลังขึ้นมืออยู่เพราะขยายใหม่เพราะว่ากระบองตอนแรกกลัวจะบังความสวยงามของสรีระ ก็เลย อันนี้นิดนึงนะครับผมนะก็เลยกางออกมาหน่อยนึงนะครับผมนะเป็นการแก้นิดหน่อยนะครับผมนะ อันนี้ดูแล้วกัน ใบหน้านะครับใบหน้าท่าน อันนี้ ใบหน้ายอดเศียรอะไรต่างๆนะครับผมนะอันนี้แบบประมาณสี่สิบเองครับผมนะสี่สิบแล้วลดลงเพราะว่าทำใหม่ ทำหน่อยครับนะยังยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับถ้าสมบูรณ์แบบก็จะสวย ขึ้นเยอะนะครับไอ้นี่ดูลักษณะ หน้าทางหน้าตานะผมนะ แบบนี้ กึ่งกระบองนะครับผมนะกระบองก็จะเป็นของท่านนี่จะเป็นลักษณะดอกกุหลาบนะครับผมนะดอกกุหลาบคว่ำนะ ก็กระบองท่านจริงมันไม่ใช่เป็นลายเกี่ยวกระบองนะครับผมเป็นดอกกุหลาบแหละนะ ลองชมแล้วกันนะครับเพราะว่ากระบองระหว่างยักษ์บริวารกับ กระบองตัวท่านนี่ถ้าเกิดใครรู้ว่าต่างกันนะครับต่างกันนะ เออเอานะครับลองดูแล้วกัน หลายหลายเดือนอยู่ครับหลายเดือนอยู่นะครับกว่าจะเสร็จนะครับผมนะ แบบนี้ประมาณกี่เดือนนะครับอาจารย์
คือถ้าทำสบายๆก็ สี่เดือนสี่เดือนกว่า
สี่ สี่เดือนกว่านะครับผมนะที่บอกว่า
ทำสบายๆ
เห็นสบายๆไม่รีบครับผมว่าผมไม่ได้เร่งนะครับผมนะ ไม่ได้เร่งนะครับก็สี่เดือนกว่าแล้วนะครับผมนะก็รอแล้วกันอธิษฐานแล้วกันนะครับนี่คือ ใบหน้าคร่าวๆนะครับผมนะก็คือคือเดี๋ยวเกาเดี๋ยวแต่งอะไรต่างๆอีก เครื่องทรงมีนะครับไม่ใช่เห็นล้นๆอย่างนี้นะมีเครื่องทรงมีอะไรด้วยนะครับผมนะ แต่ยังค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับค่อยๆดูต่างๆนะครับแล้วแต่ คือว่าแล้วแต่เทวาจะมาบอกแล้วกันนะครับในการปั้นในครั้งนี้นะครับ ดูแล้วกันนะครับนี่เป็นกระบองนะครับนะกระบองนี่ก็เลยต้องมาทำมือใหม่นะครับนะสร้าง มือจับอะไรต่างใหม่นะครับผมนะอันนี้ นะรอแล้วกันนะรอพิธีเทเททองหล่อเนี่ยแหละครับผมได้ได้มากันแน่นะครับผม น่าจะหลังโควิดพอดีแหละผมว่านะเสร็จได้หล่อก็คงจะหลังโควิดแหละ ถ้าดูแล้วนะครับ สายระยะแค่นี้ไม่ไกลนะครับผมว่านะ ดูเอาแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เป็นสายยันยักษ์นะครับหรือชอบ ศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมนะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้นะ เออนะถ้าดูไกลๆนะครับผมนั่นดูหุ่นดูกล้ามเนื้อดูคอดูอะไรต่างๆคือผมเน้นเหมือนจริงนะครับเหมือนจริงๆไม่ใช่แบบเน้นเหมือนตุ๊กตานะครับผมนะ สำนักผมคือสรีระทุกอย่างอะไรต่างๆต้องได้นะครับผมนะเออเน้นจริงๆเพราะอันนี้นะครับจะเป็น องค์แบบเลยนะครับขององค์ที่ว่าสูงเกินห้าสิบเมตรแน่นอนนะครับผมที่ผมทำเนี่ยนะครับในที่เชียงใหม่เนี่ยคือยังไงก็เกินห้าสิบเมตรนะครับ นะเออเพราะเคยบอกกับปู่ไว้แล้วนะครับยังไงก็ต้องทำใหญ่ที่สุดในโลกครับก็คือต้องที่สุดในโลกเท่านั้นนะครับ นี่ขนาดนี้นะครับดู ส่วนทรงองค์เอวอะไรต่างๆนะครับผมนะระดับปรมาจารย์นะครับผมอาจารย์แล้วนะครับนะอายุช่างปั้นก็หกสิบเจ็ดแล้วนะครับ ช่างปั้นบอกให้รีบๆทำนะครับแกกลัวบอกแกจะไปก่อน <laughs> นะเลยต้องลงลงมือนะครับผมนะ เออดูงดงามครับงดงามนะผมว่างามนะ เดี๋ยวรอถ้าเกิดเสร็จแล้วนะครับคงจะสวยงามมิใช่น้อยนะครับผมนะ ในที่นี้นะครับเดี๋ยวไปดูพวกยักษ์ก่อนแล้วกันนะครับผมนะยักษ์บริวารแล้วกันนะครับผมที่บอกว่ากระบอง แยกแยกแยกยศแยกชั้นกันที่กระบองด้วยนะครับผมนะเหมือนกับกระบองกระบองยักษ์เนี่ยกระบองท้าวเวสเนี่ยนะครับหลายคนก็บอกว่าเป็นเป็นงานเกี่ยวกระบองอะไรต่างๆครับผมนะ นี่จี้กงครับยังไม่เสร็จเลยนะครับจี้กง นะ ค่อยๆไปครับผมนะเผลอเผลอจี้กงนี่ไปไว้สำนักแห่งใหม่เลยก็ได้นะ <laughs> ดูแล้วนะครับผมนะอันนี้ ที่ห้าไร่แต่อันนี้ผมจะไว้ที่สำนัก แรกนะครับผมนะสำนักแรกนะยักษ์นะครับ กระแบบก็ยัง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 ไอ้นี่ครับผมนะคือคือตอนนี้ละไปทำท้าวเวสก่อนนะครับผมนะอันนี้ก็ยังไม่ได้เกานะครับผมนะ อันนี้ยักษ์บริวารนะครับอันนี้จะเป็นพวกเกรดยักษ์บริวารที่หลายคนถามว่า เนี่ยมีใครใครเหมือนยักษ์ก็จะเป็นเหมารวมเป็นท้าวเวสสุวรรณหมดนะครับผมนะเอออันนี้จะเป็นยักษ์นะครับนะยักษ์ ผู้ชายครับผมนะแต่ว่ามียักษ์ผู้หญิงยักษ์ผู้ชายไหมมีครับผมนะยักษ์มีทั้งผู้หญิงและชายนะครับผมนะบางคนบอกถึงว่ายักษ์จะมีแต่ผู้ชายอย่างเดียวไม่ใช่นะมีทั้งหญิงทั้งชายนะครับผมนะกระบองก็เนี่ยกระบองยักษ์บริวารก็เพิ่งจะขึ้นนะครับผมนะ ยังเขาดีไปเร่งไปเร่งทำตรงนั้นก่อนนะครับไปเร่งทำ องค์ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะครับผมนะอันนี้ คอยดูแล้วกัน ก็สงสัยน่าจะได้คืนนี้ไม่รู้จะได้ไลฟ์หรือเปล่านะครับถ้ามาที่นี่ทีไรเมาทุกทีครับผมอาจารย์ขุนนะ เมาตลอด <laughs> นะ อันนี้ก็บรรยากาศนะครับรอบๆก็เป็นท้องนาท้องทุ่งเนี่ยนะครับผมนะ บรรยากาศท้องนาท้องทุ่ง นี่ก็ จะเป็น ปึ๊บนะครับผมนะ นี่คือตัวท่านนะครับผมนะองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสวยสวยนะผมผมว่าสวยนะ ถ้าดูนะครับผมนะ ถ้าเกิดถ่ายนี่ครับผมจะดูดูใบหน้านะครับไปไกลนะ อ่าจะเห็นนะครับผม มีต้นตะขบนะครับทำอยู่ร่มต้นตะขบนะ ครับเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนนะครับถ้าเกิดเสร็จแล้วนะครับที่สำนักผมนะครับใครที่เดินทางมาหานะช่วงนี้เดินทางมาหากันไม่ได้นะครับโควิดนะครับผมโอเคนะครับถ้าเกิดไลฟ์สดยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งแล้วกันนะครับผมแจ้งแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม